หนูไปดูคลิปนิวลอนนะลูกนะ เออ นะคะ แล้วก็มาขอคลิปเพื่อนมหากาพย์ยี่สิบเอ็ด วัน หนูทำตามมหากาพย์ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ วันละหนึ่งคลิปแล้วก็ไล่มาทุกคลิปเลย แล้วก็มาดูสลับกับการดูเนี่ยแบบนี้นะคะ หนูจะได้ขึ้นพลังใหม่ๆของครูเข้าไปอยู่ในตัวหนู ครูสิตาเป็นคนที่สำเร็จเร็วมาก ใช้กฎจักรวาลกดดันดึงดูดล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ผลลัพธ์ครูบ้านหลังนี้จากกฎจักรวาลนะคะ เออ จากคนติดลบสิบล้าน ไม่มีต้นทุนเลยค่ะ เกิดมาไม่เคยซื้อบ้านเงินสดค่ะ มีแต่หนี้สินค่ะ ไม่มีนะพ่อแม่รวยสามีไม่ได้รวยค่ะ เกิดจากการที่เรารู้กฎจักรวาลเปลี่ยนอารมณ์ตัวเองคนเดียวค่ะ แล้วปล่อยคลื่นความเหลือเฟือออกไป ครูลืมความเหลือเฟือชั่วขณะค่ะ ครูดันเผลอลืมความเหลือเฟือชั่วขณะค่ะแม่เจ้า พอเราใช้กฎจักรวาลไปสักพักหนึ่ง อันเนี้ยคำเนี้ยแพงรู้ไหมลูก พอเราใช้กฎจักรวาลไปสักพักหนึ่ง ใจมันไม่เชื่อว่าเหลือเฟือจริงๆค่ะ จักรวาลทดสอบเราค่ะ แต่เราไม่รู้ว่าเขาทดสอบเราค่ะ เราได้ไปปล่อยคลื่นอัตคัดขาดแคลนอีกแล้ว เราต้องปล่อยคลื่นเหลือเฟือค่ะ ซึ่งจริงๆเรามีเหลือเฟือ